ขอต้อนรับเข้าสู่ยูซาน่าและขอแสดงความยินดีที่ท่านได้ตัดสินใจเริ่มต้นเข้าร่วมธุรกิจกับยูซาน่า ยูซาน่ามุ่งมั่นที่จะตอบแทนให้กับการเริ่มต้นอย่างแข็งขัน ในความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของท่าน และการช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นผู้นำเช่นเดียวกับท่าน เราขอแนะนำ Matching Bonus ตลอดชีพ วิธีสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ที่นอกเหนือไปจากแผนค่าตอบแทนอันทรงพลังของยูซาน่าวิธีที่จะช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้กับท่านนับตั้งแต่วันเริ่มต้นธุรกิจ โบนัสนี้ท่านจะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของบุคคลที่ท่านแนะนำเข้าสู่ธุรกิจ โดยท่านจะได้รับตลอดชีพตราบเท่าที่ท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนในการได้รับคอมมิชชั่น และปฏิบัติตามข้อตกลงการเป็นผู้แทนจำหน่าย เมื่อรายได้ของผู้ที่ท่านสปอนเซอร์เพิ่มมากขึ้น รายได้ของท่านก็จะเพิ่มตามไปด้วย โบนัสนี้เป็นโบนัสเพิ่มเติมจากค่าคอมมิชชั่นตามปกติของท่าน โดยจำนวนเงินที่ท่านจะได้รับขึ้นอยู่กับผลการทำงานของท่านในช่วง 8 สัปดาห์แรก ผู้แทนจำหน่ายที่มีสถานะ Pacesetter และ Platinum Pacesetter จะได้รับสิทธิประโยชน์จากโบนัสนี้อย่างเต็มที่ ในการที่จะได้สถานะเป็น Pacesetter ท่านจะต้องสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่าย 2 ท่าน โดยแต่ละท่านจะต้องเปิดดำเนินการศูนย์ธุรกิจ 1 แห่ง และมีคะแนนยอดขายรวมกัน 800 คะแนน ในการที่จะได้สถานะเป็น Platinum Pacesetter ท่านจะต้องสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่าย 4 ท่าน โดยแต่ละท่านจะต้องเปิดดำเนินการศูนย์ธุรกิจ 1 แห่ง และมีคะแนนยอดขายรวมกัน 1,600 คะแนน โดยท่านจะต้องทำตามนี้ให้ได้ภายใน 8 สัปดาห์แรก นับตั้งแต่สมัครเป็นผู้แทนจำหน่าย วิธีการคิดโบนัสเป็นดังนี้ ท่านเป็นผู้แทนจำหน่ายทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายให้ได้สถานะเป็น Pacesetter ท่านจะได้รับโบนัส 2.5% จากค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ของ Pacesetter นั่นคือ 2.5% Matching ตลอดชีพ หากผู้ที่ท่านทำการสปอนเซอร์ได้สถานะเป็น Platinum Pacesetter ท่านจะได้รับ Matching Bonus 5% จากค่าคอมมิชชั่นของเขาตลอดชีพ โดยโบนัสนี้จะไม่มีการจำกัดจำนวน Pacesetter หรือ Platinum Pacesetter ที่ท่านจะสปอนเซอร์ ท่านเป็น Pacesetter ทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายให้ได้สถานะเป็น Pacesetter ท่านจะได้รับ Matching Bonus 5% จากค่าคอมมิชชั่นของเขา และหากผู้แทนจำหน่ายคนใหม่ของท่านได้สถานะเป็น Platinum Pacesetter ท่านจะได้รับ Matching Bonus 10%ตลอดชีพ และยังไม่หมด หากท่านเป็น Platinum Pacesetter ภายใน 8 สัปดาห์แรก ท่านจะได้รับ Matching Bonus 10%ตลอดชีพ จากค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ของ Pacesetter ทุกคนที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัว และสำหรับ Platinum Pacesetter ที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัว ท่านก็จะได้รับ 15%ตลอดชีพเช่นเดียวกัน และเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าโบนัสนี้ทรงพลังเพียงใด หากท่านมีสถานะเป็น Platinum Pacesetter และทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายใหม่ โดยช่วยเหลือให้พวกเขาขยายธุรกิจยูซาน่าท่านจะมีโอกาสได้รับโบนัสดังนี้ ท่านจะได้รับ 10%จาก Pacesetter และ 15% จาก Platinum Pacesetter แต่ละท่าน เมื่อพวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้น Matching Bonus ตลอดชีพของท่านก็จะเพิ่มตามไปด้วย และโบนัสนี้ไม่ใช่การจ่ายให้เพียงครั้งเดียว แต่เป็นรายได้รายสัปดาห์ของท่านไปตลอดชีพ จาก Pacesetter และ Platinum Pacesetter ทุกคนที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัว ท่านจะเห็นได้ว่าเหตุใดการเริ่มต้นอย่างแข็งขัน การเป็นผู้นำและการช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นผู้นำจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่ารอช้า ท่านมีเวลาเพียง 8 สัปดาห์ นับตั้งแต่วันลงทะเบียนสมัครในการทำคุณสมบัติให้ได้สถานะเป็น Pacesetter หรือ Platinum Pacesetter เพื่อที่ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดจาก Matching Bonus นี้ไปตลอดชีพ การนับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแล้ว